สวัสดีครับเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการ TOY JP อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
คลิปก่อนหน้าที่ผมทำเอาไว้ก็คือจะมาพูดถึงเรื่องกันดั้มปีนักษัตรเนาะ
ใช
แล้วก็ได้
่
เกริ่นกับเพื่อนๆไว้แล้วว่าคลิปถัดไปเราจะมาทำรีวิวเจ้ากันดั้มปีนักษัตรต่อไป
ค่ะ
ซึ่งวันนี้มันก็ถึงคิวของราศีไม่ใช่สิของนักษัตรปีวัว
ปีวัวค่ะ
แล้ววันนี้ก็ทำตามสัญญาที่ได้บอกกับเพื่อนๆไว้นะครับ ก็คือเราจะมารีวิวเจ้ากันดั้มปีวัว ซึ่งอยู่ตรงหน้าผมตรงนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
กันดั้มปีวัว ก็คือต้องเกริ่นไล่ยาวสักนิดนึงก่อนเนาะก็คือกันดั้มเนี่ยมันออกมาทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ณปัจจุบันนะคือ3นักษัตรก็คือจะมีชวดฉลูขาน
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง นักษัตรที่2ก็คือจะเป็นปีวัว ซึ่งข้างๆกล่องเขาก็จะระบุเลยแหละครับว่าปี 2021 ซึ่งภาพมันจะมีอยู่ที่กล่องบอกนี้นะครับว่าปี 2021 ซึ่งตัวนี้ก็ออกมาปีที่แล้วนั่นแหละครับ แต่ว่าเราก็ยังพอหาซื้อได้อยู่แหละ
ใช
เพ่ราะว่ามันเพิ่งผ่านมาปีเดียว แต่ว่า ไอ้ตัวที่เป็น SD อะครับเพื่อนๆขอข้ามไปตัว SD Gundam ที่มันเป็นที่เขาทำออกมาก่อนหน้าเป็นปีนักษัตรที่เป็นปี ก่อนปีแรกเลยที่ผมได้ข้อมูลมาใหม่ก็คือเป็นปีกุลคือปีหมู
ค่ะ
ปีหมูแล้วถึงจะมาปีชวด แล้วก็มาฉลูขานแต่ถ้าเป็นตัวกันดั้มที่เป็นรูปทรงแบบปกติตัวเนี้ยเขาออกมานี่ก็คือน่าจะเป็นที่ได้ข้อมูลมาก็คือตอนนี้เป็นปีชวดเป็นปีแรก
อือฮึ ค่ะ
แต่ทีเนี้ยรู้ไหมว่าปีนักษัตรที่เป็น SD กันดั้มตัวเล็กๆอะค่ะ
อือฮึ
ปีหมูอะครับเขาขายกันเท่าไหร่รู้ไหมตอนนี้
ไม่ทราบค่ะ
คือ ต้องบอกก่อนว่า SD Gundam ปีเสือเนี่ยผมซื้อมาในราคาประมาณ 3,000 กลางๆ
อือฮึ
ซึ่งราคาของกันดั้มปีเสือเนี่ยมันมีราคาตั้งแต่บางร้านแต่ละร้านขายไม่เท่ากันนะครับ เพราะว่าต้นทุนของแต่ละร้านไม่เท่ากัน ราคาอาจจะ
อืม
แพงถูกต่างกัน แต่ที่เห็นก็คือตั้งแต่ 3,000 ต้นๆ ไปจนถึง 3,000 ปลายๆ ประมาณ 3,800 ปีเสือ
ค่ะ
3,800 แต่พอย้อนกลับไปว่าถ้าเราอยากจะซื้อปีหมูปีแรก รู้ไหมราคา ขึ้นมาตอนนี้นะครับณปัจจุบันคือขั้นต่ำที่ถูกสุดที่ผมหาได้คือ 15,000 บาทครับเพื่อนๆ
อื
ซึ่งราคาค่อนข้างแรง
ม แรง
ตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าเราเลยมีความรู้สึกว่าณวันนี้ถ้าเรามีโอกาสเก็บเจ้ากันดั้มไซส์ตัวนี้ได้นะครับเพื่อนๆก็น่าที่จะเก็บไว้เพราะว่าในอนาคตแน่นอนว่าผมว่าในอนาคตเนี่ยราคาจะต้อง
ค่ะ
ไปอีกไกลเลยแหละ เพราะว่า
ค่ะ
กว่ามันจะต้องออกมาเนี่ยมันเป็นโอกาสของเราด้วยนะที่เราเก็บสะสม เพราะว่าอย่างน้อยๆคือถ้าเราเก็บตั้งแต่วันนี้มันเหมือนกับว่าเราค่อยๆค่อยๆทยอยเก็บแต่ละตัวใช่ไหมครับเพื่อนๆมันกลายเป็นว่า
ค่ะ
คือเรามีเวลาที่จะ อดออมเก็บเงินไม่ได้อดอย่างนั้นคือ
<laughs>
อดออมเก็บเงินหยอดกระปุกไว้เพื่อที่จะมารอเจ้ากันดั้มตัวถัดๆไปออกมา
อ่าฮะ ค่ะเพราะว่า
ซึ่งตรงนี้มันก็เป็นโอกาสเนาะแต่ทีนี้คือมันดีกว่าที่มันจะออกโครมทีเดียว12 ตัวถ้าออกมา 12ตัวแน่นอนก็คือโอ้มูลค่าต้องมหาศาลแน่ๆครับก็คืออันนี้เป็นข้อดีเนาะแต่มันก็อาจจะแบบทำให้เราบางคนอาจจะใจร้อนอยากจะแบบเก็บให้ครบ12ตัวทีเดียวเลยแต่ผมว่ามันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งแหละครับที่เราค่อยๆไม่ต้องรีบแต่ของผมเนี่ยเผอิญว่าผมมีโอกาสและราคาเจ้าปีหนูกับปีวัวเนี่ยยังไม่สูงมากนักก็เลยเก็บทีเดียว3ตัวไปเลยก็เลยสั่งซื้อมาทีเดียว3ตัวเลยแต่ตัวถัดไปจะเป็น
อ่า ใช่ ค่ะ ค่ะ ปีเถาะ
ปีเถาะชื่อว่าฉลูขานเถาะก็เป็นปีเถาะคือปีกระต่าย
กระต่ายค่ะ
ก็คือตัวถัดไปปีหน้าถ้าเขาออกเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมในโอกาสถัดไปนะครับแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงเจ้ากล่องนี้คือเจ้าปีวัวเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะแกะกล่องเลยซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนๆก็คือ ผมได้แกะเช็คของไว้เบื้องต้นแล้วแหละ ว่าหน้าตาของเจ้ากล่องเนี่ยของภายในเป็นยังไงต้องบอกเพื่อนๆก่อนเลยว่าคือ จะใช้คำว่าอะไรดีใช้คำว่าโคตรสวยกันแล้วกันครับเพื่อนๆสวยงามมากๆครับคือต้องยอมรับเลยว่าเขาดีไซน์ออกมาแต่ละตัวเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
character เฉพาะตัวของแต่ละตัวเลยล่ะครับ อย่างเจ้าตัวนี้ปีวัวเนี่ยก็จะมี character ความโดดเด่นเป็นของเขาเอง
อืม
ในกล่องที่จะมีให้แน่นอนก็จะเป็น เจ้าวัวนะครับเพื่อนๆเจ้าวัวเดี๋ยวผมจะเอาให้เพื่อนๆดูก่อน
ค่ะ
สีของเขาพูดถึงเขาเข้าใจเล่นดีไซน์นะครับอย่างวัวเนี่ยเราเห็นตามที่ตามทุ่งหญ้าเนาะตามต่างจังหวัดเราจะเห็นวัวสีนี้เขาก็แบบพยายามแบบจงใจทำสีเจ้าวัวแต่ที่จุดสังเกตที่ผมเห็นตอนนี้ก็คือตรงหาง
ค่ะ
ตอนที่เรารีวิวคลิปก่อนหน้าไปคือปีชวดหางเขาจะยาวแล้วสามารถขยับ่ได้ใช่ไหมครับแต่ตัวนี้หางจะสั้น
ค่ะ ใช อือหือ
แต่ภายในกล่องคือ character เขามีตรงนี้มาให้ครับเพื่อนๆถ้าเราจะดูที่จากกล่องก็คือ ตรงกล่องเนี่ยตัวปีหนูหางยาวแต่เขาทดแทนปีวัวด้วยการที่เพิ่มเขาตรงด้านหน้าตรงนี้ขึ้นมาตรงแผงอกครับเพื่อนๆถ้าจะดูจากรูปด้านหลังกล่องก็เนี่ยครับจะเห็นชัดเจนเลยว่า เขาให้เขามา2อันซึ่งเขาที่ว่าเนี่ยมันก็อยู่ใน กล่องเป็นที่เรียบร้อยละ เขาของมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆ คือเป็น character แยกชัดเจนเนาะลูกเล่นของแต่ละตัวมีไม่เหมือนกัน
ค่ะใช่
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาไล่ประกอบกันเลยก็ในกล่องก็จะมีเนี่ยครับก็จะมี โล่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ปืน
ค่ะ
ซึ่งปืนตรงนี้ก็จะแบบกำปืนมาเรียบร้อยเลยล่ะครับเพื่อนๆ แต่ว่าจุดสังเกตที่เห็นแตกต่างกันรู้สึกว่า ตัวปีหนูปีชวดจะไม่มีมาให้เนาะแต่ปีวัวกลับมีมาให้ถึง4มือ4มือครับนี่2นี่อีก
อือหือ
2แต่ปีหนูจะให้มาถ้าจะไม่ผิดเมื่อกี้3มือเนาะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าในกล่อง มันเราแจ็คพอตได้มาแค่3มือหรือว่ามันมีแค่3มือในกล่องอยู่แล้วอันนี้ไม่แน่ใจเอาไว้เดี๋ยวผมจะลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูว่าตกลงเขาจะต้องมีให้กี่มือกัน
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะลองมาเริ่มประกอบตรงนี้ก่อน
ค่ะ
ก็ง่ายๆเลยครับเพื่อนๆก็คือฝั่งนี้จะถือโล่แล้วก็มันจะมีงานของเขานะครับเพื่อนๆมันก็เป็นงานคล้ายๆงาน Ichiban Kuji เลยแหละที่งานจับฉลากที่ผมเคยทำรีวิวเจ้า Gundam RX78 กับพวก
อืม
Gundam Wing ไว้วัสดุเนี่ยเหมือนกันเลยครับเพื่อนๆงานก็คือเวลาถ้าเราจะเปลี่ยนใส่โล่เราก็คือดึงออกมาตรงๆอย่างนี้เลยครับเพื่อนๆ
ค่ะ
เดี๋ยวนะครับค่อนข้างเหนียวนิดนึง
<chuckles>
แล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปเลยครับเพราะว่าตัวนี้เขาออกแบบตรงด้านข้างให้ยึดเกาะตัวโล่เสียบโล่เข้าไปได้
อืม
โอเค เดี๋ยวเราค่อยใส่แล้วกันเดี๋ยวเอาด้านนี้ก่อนด้านนี้มือเราไม่ต้องถอดตรงนี้แต่เรากลับมาต้องถอดตรงกำปั้นของเขาอะนะครับเพื่อนๆเพราะว่า
ค่ะ
กำปั้นของเขาตัวนี้เขาเซตปืนถือในกำปั้นมาเลย
อืมค่ะ
โอเคเอาเสียบเท่านั้นล่ะไม่มีอะไรครับเพื่อนๆ
ค่ะ
ส่วนโล่ก็มันจะมีรูตรงนี้ให้เราได้เสียบอยู่แล้ว
ค่ะ
ก็เสียบเข้าไปได้เลย
อืม
ส่วน highlight character ของเจ้าปีวัวที่นอกจากที่จะเห็นเป็นเขานี้อย่างที่บอกว่าปีหนูจะมีหางที่เราทำคลิปก่อนหน้าถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่เพิ่งเข้ามาและยังไม่ได้รับชม ย้อนกลับไปชมดูได้นะครับว่าเราทำรีวิวไว้แล้วว่าปีหนูหนูเขาจะมีหางแต่เดี๋ยวเราจะเอาปีหนูมาเปรียบเทียบให้ดูครับ
ค่ะ
แต่เราตอนนี้เราดูเขาก่อนว่าเขาต้องใส่ยังไงเนาะ
อืม
ถ้าดูจากที่กล่องนะครับเพื่อนๆสักครู่นะครับ อ๋อถ้าจะดูจากที่กล่องก็คือเอาเจ้าตัวตรงนี้ลงข้างล่างนั่นเอง
ค่ะ
ก็คือเอามันมีร่องของมันเราร่องเนี้ยลงด้านล่างนะครับก็คือใส่เข้าไป
อืม ค่ะ
สองข้างเหมือนกันครับ เรียบร้อย อ๋อมันก็เป็น character แยกออกมาเนาะถ้าเราไปนึกถึงเจ้าปีในยันเอา
ค่ะ
เดี๋ยวหนูเอาปีช่วยขึ้นมาด้วยเลยก็ได้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือจะเป็นปีวัวที่บอกนะครับก็คือเขาของเขาด้านข้าง คือ มันก็เป็นการเหมือนเป็นการดีไซน์ character ที่พยายามผู้ผลิตอะครับผู้ดีไซน์เขามีความในความรู้สึกของผมนะครับมีความชาญฉลาดในการออกแบบดีไซน์มากๆเพราะว่าเขาดึง
อืม
character ของสัตว์ออกมาให้เห็นว่าสัตว์แต่ละตัวมีความแตกต่างกันยังไงอย่างเจ้าปีหนูเนี่ย character ของเขาก็จะมีความโดดเด่นในหางเรื่องของหางหนูจะยาวๆแต่วัวเนี่ยแน่นอนก็ในส่วนของเขาของวัวเนี่ยเขาก็ทำดึง
ค่ะ ค่ะ
character ของวัวออกมา
อ่าฮะ
ให้เป็นในรูปแบบของการ์ตูนของเล่นจริงๆให้เห็นอารมณ์ที่แตกต่างกัน
ค่ะ
แล้วถึงแม้ในที่จุดสังเกตที่เห็นได้ชัดคือความชาญฉลาดของเขาก็คือเรื่องของสีครับสีของวัวเนี่ยส่วนใหญ่เราจะเห็นวัวตามทุ่งหญ้าตามต่างจังหวัดเนี่ยก็จะเป็นสีนี้ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับเพื่อนเขาก็ชาญฉลาดที่จะลงสีให้มันเหมือนกับว่าใกล้เคียงกับที่ความคุ้นชินของเวลาเราเห็น
ใช่ ใช่ คล้ายคลึงกัน่ค่ะ
ใช อย่างหนูเนี่ยคือเขาก็ลงสีเป็นสีเทาแต่บางคนเพื่อนๆอาจจะเรียกเทาด้านเทาแลมโบก็ได้
เป็น สีเทา
<laughs> ไม่รู้จะเรียกอย่างนั้นได้ไหมเนาะแต่ก็คือดีไซน์
ๆ ค่ะ
character เนี่ย ต้องพูดถึงเจ้าปีวัวก่อนเนาะก็คือมี
ค่ะ
การดีไซน์ character ที่ค่อนข้างออกมาโดดเด่นในเรื่องของเขาอย่างชัดเจนเลย ซึ่งแน่นอนแหละคือผมมองว่า ตัวกันดั้มปีนักษัตริย์เนี่ย ถ้าเราย้อนกลับไปพูดถึงงาน SD นะครับที่เป็นงานตัวเล็กๆเงี้ยอย่างปีเสือที่ผมเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้าเนี่ย คือ เราอะไปได้งานตัวนั้นก่อนแล้วเราถึงมาเจองานตัวนี้ใช่ไหมครับเรามีความรู้สึกว่า โอเคงานตัวนี้ยังพอจับต้องกับราคาได้แต่ราคานี่ต้องขออธิบายให้เพื่อนๆทราบก่อนเพราะว่าบางทีต้นทุนของการซื้อของเล่นเนี่ย แต่ละที่เนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นการโดนภาษีนำเข้า จากเวลาเราต้องโดนเขาเรียกอะไรอะ ภาษีของทางศุลกากรนำเข้ามาหรือว่า
ศุลกากร
ค่าขนส่งหรือแม้แต่การบวก การทำกำไรของแต่ละร้านต้นทุนไม่เท่ากัน ทุกครั้งผมเลยไม่ค่อยจะพูดกับเพื่อนๆที่เป็นแฟนช่อง TOY JP ทุกครั้งว่าบางทีในเรื่องของราคาเราก็เลยไม่อยากจะไปหยิบยกพูดถึงเพราะว่า บางครั้งคือ แหล่งที่มาของแต่ละที่เนี่ยผมอาจจะได้ราคาที่มันมีต้นทุนที่สูงกว่าแต่เราแลกมาด้วยความพอใจที่เราได้สินค้าตัวนี้เพราะบางครั้งบางร้านเขาหาของให้เราไม่ได้แต่บางร้านเขาหาให้เราได้แต่เราก็ต้องยอมจ่ายแพงเพื่อที่จะให้ได้มันมาไงครับเพื่อนๆทีนี้ก็เลยขอไม่กล่าวถึงเรื่องราคาแล้วกันในเรื่องของของเล่นนี่มันเป็นเรื่องของความรักความชอบนะครับก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คงอยากให้มองข้ามไปมามองถึงเรื่องการเก็บสะสมดีกว่า
ค่ะ ใช่
เพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ยอย่างถ้าเราลองคิดสภาพดูว่าถ้ามันออกครบ12นักษัตริย์เนาะหนูลองถือให้เพื่อนๆนั่งนี้ก็ได้ถ้าเราออกมาครบ12นักษัตริย์แล้วเราเอามายืนเรียงตัววางตั้งไว้เนี่ยแน่นอน
ค่ะ
character ของแต่ละตัวเนี่ยมันมีความเด่นของเขาชัดเจนอย่างหางตัวเนี้ยของเจ้าปีหนูเนี่ยมันก็สามารถที่จะขยับขึ้นลงได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วแต่ตามใจเราชอบหรือว่าอยากจะให้ขึ้นลงลักษณะแบบไหน ส่วนตัวเนี้ยมันก็จะเป็นเขาถ้าจะมองจากด้านหน้าหรือมองจากด้านข้างจะเห็นชัดเจนเลยว่ามันจะเป็นเขาของวัวเท่ๆนะครับมันแล้วการดีไซน์เนี่ยตรงแผงคอตรงนี้ครับเพื่อนๆคือตรงข้างๆเนี่ยเขาดีไซน์ให้มันมีความบึกบึนกว่าเจ้าปีหนูนะถ้ามองเวลาถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
วัวจะแบบให้อารมณ์ที่แบบ
เหมือนกับ
เขาเรียกบึกบึนน่ะบึกบึนแข็งแกร่งเหมือนวัวอย่างเงี้ยคือมันเป็นความชาญฉลาดของผู้ผลิตผู้ดีไซน์จริงๆเลยและยิ่ง
บึกบึนเหมือนวัวเนาะ
งานที่บอกกันนะครับคือมันเป็นงานของBandai Namco ด้วยนะครับก็คือมันยิ่งเป็นงานที่ ในความรู้สึกของผมว่ามันเก็บได้เลยล่ะครับเพื่อนๆหนูกล่องอยู่ใกล้ๆไหมคะ
อยู่ค่ะ
เอากล่องเจ้าปีชวดกับปีฉลูมาให้เพื่อนๆได้ดูกันข้อเปรียบเทียบจะเห็นว่าเฉพาะงาน artwork ที่เป็นงานกล่องอ่ะ คือก็ดีไซน์สวยแล้วอะครับเพื่อนๆคือกล่องก็น่าเก็บแล้วจริงๆอ่ะเอาแค่กล่องตั้งอ่ะก็ยังเท่เลยครับเพื่อนๆและยิ่งพอถ้าเราแบบเอาออกจากกล่องมาแล้วเราเอามาตั้ง อยู่ที่บ้านในบ้านเงี้ยบางเพื่อนเพื่อนบางท่านอาจจะแบบหา ตู้อะคริลิกก็ได้ครับมาครอบลงไปแต่ละตัววางเรียงกันเดี๋ยวเราลองเปิดแท่นตรงนี้หมุนดูเนาะให้เพื่อนๆเห็น
ค่ะ
แบบ360องศาดูดีกว่า เราจะเอา2ตัวเนี่ยหันหลังชนกันเลยโอเค เนี่ยครับคือ มันเป็นงานดีไซน์ที่ผมมองว่าถ้าเราเก็บไว้ในอนาคตเปรียบเทียบอย่างเจ้าตัว SD Gundam ปีกุลปีหมูเนี่ยครับราคาตอนนี้จากที่เขาซื้อขายตอนแรกเริ่มอยู่ที่ประมาณซื้อหากันประมาณที่
ค่ะ
2,500 จนถึง 3,000 ปลายๆ
ค่ะ
ตีสักไม่เกิน 4,000 ณ ปัจจุบันนี้ราคาตอนนี้ขึ้นไปถึง 15,000 บาทขั้นต่ำ
อืมค่ะ
ราคาที่หาถูกสุดนะครับซึ่งแน่นอนเจ้าตัวนี้ผมมองว่าในอนาคตเนี่ยถ้าวันนี้เรายังพอที่จะ หาซื้อได้เนี่ยราคามันยังไม่ได้ไปไกลมากนะแต่ถ้าวันข้างหน้าเนี่ย
ค่ะ
ผมว่าถ้าเพื่อนๆหลายๆท่านพลาดไปเนี่ยจะมานึกบ่นเสียดายว่าแต่ก่อนราคาไม่แรงไม่ได้ซื้อไว้อย่างเงี้ยครับเพราะการที่อย่างช่อง
ใช่ ใช่
TOY JP ของเราจะหยิบยกเรื่องพูดเรื่องนี้มาเสมอก็คือมันเป็นการต่อยอดการลงทุนอย่างหนึ่งเพราะว่าบางครั้งถ้าเราเอาเงินไปฝากธนาคารก็อาจจะได้เงินที่ไม่ได้สูงนักดอกเบี้ย
ค่ะใช่
แต่ถ้าบางครั้งเราเก็บสะสมเป็นรูปแบบของวัตถุอย่างบางเพื่อนๆบางท่านสะดวกในการเก็บนาฬิกาก็ดีอย่างเงี้ยหรือกระเป๋าสตางค์
ค่ะ
ที่เป็นแบรนด์เนมก็ดีอย่างเงี้ย่
ค่ะใช
ราคามันก็เพิ่มมูลค่าขึ้นอย่างนาฬิกาโรเล็กผมเห็นบางรุ่นเนี่ยราคาจากแค่ออกจากช็อปประมาณแค่ไม่เกิน 200,000 บาท
ค่ะ
ปัจจุบันไหลไป 4-5 แสนก็มีหลายๆเรือนเกิ่น
ใช
200% ด้วยซ้ำหรือกระเป๋า Chanel ไอ้อะไรนะไอ้ พวกคลาสสิกพวกบอยเนาะก็ราคาก็ขึ้นทุกวันเลย
บอยค่ะ
ทีเนี้ยกันดั้มนี่ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ให้เพื่อนๆเนี่ยได้เก็บกัน เพราะว่าจริงๆของเล่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องเล่นๆที่ผมเคยพูดกับเพื่อนๆไว้ก่อนหน้าเนาะของเล่นไม่ใช่เรื่องเล่นๆเพราะบางครั้งของเล่นบางชนิดบางตัวบางอย่างเนี่ยก็ราคาสูงขึ้น
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
แต่มันก็ไม่ใช่ว่าของเล่นทุกตัวจะต้องมีราคาสูงขึ้นนะครับ แต่บางครั้งเราจะเลือกเก็บอย่างส่วนตัวผมเนี่ยนะครับผมเลือกเก็บกับของเล่นที่ผมมองว่ามันมีอนาคต
ค่ะ
ราคามันน่าจะไปได้อีก แต่ผมจะไม่เก็บของเล่นที่ตั้งแต่แรกเริ่มราคามันมีราคาที่สูงแล้วเพราะมันเหมือนกับบางทีพอมันราคามันสูงในระดับหนึ่งพอมันไปต่อเนี่ยมันเราก็ไม่รู้มันจะไปไกลแค่ไหนแต่ถ้าเราเลือกของเล่นที่มีราคาแบบว่า
อืม
พวก
กลางๆหน่อยเนาะ
กลางๆทั่วๆไปราคาปกติเนี่ยในวันข้างหน้าอย่างตรงนี้ผมมองว่า
ค่ะ
แน่นอนคือมันต้องไปไกลอีกแน่นอนนะยิ่งถ้าครบ 12 ราศีเนาะ 12 นักก่ษัตริย์นะ
ค่ะ ใช
ทีนี้ก็เลยเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่จะ
<chuckles>
เหมือนกับ เหมือนพูดคุยให้เพื่อนๆได้รับฟังเนาะครับว่าเรามานั่งแชร์กันคิดว่าคนที่เข้ามาช่อง
ค่ะ
Toy JP เนี่ยต้องมีความชอบ ของเล่นไม่มากก็น้อยแหละแต่ทีนี้คือเรามาพูดคุยกันนะครับอย่างเพื่อนๆท่านไหนเนี่ยถ้ามีข้อมูลอะไรที่
ค่ะ
ผมไม่ได้กล่าวถึงหรือผมไม่ทราบเนี่ย
ค่ะ
ยินดีเลยนะครับที่จะมาพูดคุยมาแชร์กันแล้วก็อย่างข้อมูลที่ผมได้กล่าวมากับแฟนเนี่ยว่าบางทีเราพูดถึงเรื่องข้อมูลต่างๆเนี่ยถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับเพียงแต่สิ่งที่เรามาแชร์เนี่ยมันเป็นความรักความชอบล้วนๆบางทีข้อมูลเราอาจ่จะไม่ได้ถูกต้องมากนักแต่เรามานั่งพูดคุยกันอะไรที่ผิดพลาดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยและอย่างที่เรียนให้เพื่อนๆเสมอนะครับว่าถ้าเพื่อนๆได้เข้ามาอะไรเงี้ยรบกวนเพื่อนๆช่วยเป็นกำลังใจเนาะ
ค่ะ <chuckles> ใช ค่ะ ช่วยกัน ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเวลามีคลิปใหม่เนี่ยจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะคะ
ใช่ครับเพราะบางที เราทำคลิปเนี่ยเราก็ไม่แน่นอนเนาะบางทีก็ทำบางทีมีเวลาว่างก็จะมาทำบางทีคือเพื่อนๆถ้าสมมติว่ากดตั้งกระดิ่งไว้เนี่ยพอมีคลิปใหม่ๆก็จะไม่พลาดในสิ่งที่เราได้นำเสนอนะครับ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ ใช
ยัง่ไงก็วันนี้ก็ข้อมูลน่าจะพอแล้วแหละกับเจ้ากันดั้มปีวัวเนาะก็เดี๋ยวคลิปถัดไปแน่นอนจะไม่ใช่ใครอื่นเป็นไปไม่ได้ก็จะต้องเป็นกันดั้มปีเสือแน่นอนยังไงคลิปหน้าเรามาเจอกันกับคลิปกันดั้มปีเสือนะครับถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับยังไงพบกันใหม่ในคลิปถัดไปคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับอย่างวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ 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 บ๊ายบายค่ะ